วิธีการที่เราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราอยู่หน้าไหนของ Excel เนาะให้เรากดมาที่เค้าโครงหน้ากระดาษข้างบนนี้นะคะ จากนั้นเนี่ย ให้เรานะคะกดมาที่ ขนาดของกระดาษเนาะแล้วเราก็เลือกเป็น เอ สี่ นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็กดพิมพ์ข้างๆตรงนี้นะคะ กดพิมพ์เข้าไปก่อนเนาะ โดยที่เราอยากรู้นะคะว่าตรงที่พิมพ์เนี่ยเราอยู่หน้าไหนแล้วก็กดไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษ แล้วก็ไปที่หน้าตรงนี้ค่ะ ความกว้างความสูงนะคะ กว้างสองหน้า เราก็จะเป็นด้านกว้างตรงนี้เนาะ แล้วเราก็กดตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ อันนี้เราจะลองพิมพ์ก่อนเนาะ ข้างๆตรงนี้เนาะ แล้วเราก็กดตรงข้างล่างแสดงผลตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นว่าหน้าสอง แล้วมันก็จะอยู่ข้างๆตรงนี้เนาะ หรือเราจะแบ่งเป็นความกว้างแค่หนึ่งหน้า ความสูงแค่สามหน้านะคะ เราก็พิมพ์ไปเนาะ ยาวๆข้างล่างตรงนี้ แล้วก็กดมุมมองตรงนี้นะคะ กดไปนี่มันก็จะเป็นหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็สามารถรู้ได้แล้วนะคะว่าเราพิมพ์งานอยู่ที่หน้าไหนนะคะ ถ้าย้อนกลับไปที่เดิมเราก็กดมาตรงตารางเยอะๆแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็กดคัดลอกตารางแล้วก็กดวางตารางนะคะ แล้วเราก็กดมุมมองเป็น อ่าเป็นหน้าเหมือนเมื่อกี้นะคะ เพื่อที่จะได้ดูนะว่าเราอยู่ตรงหน้าไหนนี่ เราก็จะเห็นเส้นสีน้ำเงินแบ่งหน้าตรงนี้นะคะว่าเรากำลังทำงานอยู่ที่หน้าไหนนะคะ เราก็สามารถแยกได้เนาะ นี่เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถทำได้แล้วค่ะว่าเราทำงานอยู่หน้าไหนบ้างนะคะ เมื่อเราจะย้อนกลับไปทำงานในมุมมองปกติก็กดตรงสี่เหลี่ยมหลายช่องตรงนี้ได้นะคะ ก็เป็นการ ทำให้เรารู้ค่ะว่าเราทำงานอยู่หน้าไหนและแบ่งหน้าใน Excel ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ เราสามารถเลื่อนขยายช่องเซลล์ตรงนี้ปรับได้นะคะ ให้จัดอยู่ในแต่ละหน้าเนาะ ก็เป็นวิธีการกดเลือกดูมุมมองนะคะ จากการทำงานของเราให้เรารู้ว่าทำงานอยู่หน้าไหนแล้วนะคะ โดยเราสามารถกำหนดความกว้างความสูงได้ โดยเลือกที่เมนูเค้าโครงค่ะ ใครที่สงสัยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ